สอบครูผู้ช่วยสพฐเนื้อหาออกอะไรบ้าง ครูแอมมี่วิเคราะห์มาให้แล้วครบจบในที่เดียว อย่าลืมกดติดตามครูแอมมี่ไว้ เพราะใครกดติดตามครบ 1 เดือนคะแนนสอบดีขึ้นแน่นอน สอนโดยครูแอมมี่ครุศาสตร์จุฬา
สำหรับสอบครูผู้ช่วยสพฐรอบทั่วไปเนี่ยภาคกอไก่เกณฑ์ผ่าน 60% คือ 120 คะแนน หมายความว่าทั้ง 3-4 วิชาเนี่ยตรงเนี้ยก็คือคุณต้องได้คะแนนรวมเกิน 120 คะแนนถึงเรียกว่าผ่าน ทีนี้เรามาดูค่ะวิชาแรกอันนี้อ้างอิงตามประกาศสอบนะ วิชาแรกคือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คะแนนเต็ม100คะแนน จริงๆมันก็คือข้อสอบภาษาไทย 40 ข้อ เหตุผล 10 ข้อ คณิต 50 ข้อ ส่วนภาษาอังกฤษคือข้อสอบอยู่ที่ 50 ข้อ แล้วก็ข้าราชการที่ดีจะมีข้อสอบอยู่ที่ 50 ทีนี้พอมาดูหัวข้อที่ครูแอมมี่กับครูวุฒิเนี่ยได้วิเคราะห์จากข้อสอบเก่า ก็จะเห็นว่าภาษาไทยเนี่ยหัวข้อ ตามนี้เลย ส่วนคณิตศาสตร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็หัวข้อประมาณนี้ แล้วก็ข้าราชการที่ดีก็ 6 หัวข้อ สอบวันที่ 16-17 สิงหา ซึ่งนี่คือหัวข้อที่ครูแอมมี่กับครูวุฒิที่ติวในคลาสของสพฐ68 ติวจริงๆ ทีนี้มาดูภาคขอไข่ ภาคขอไข่เนี่ยคือเกณฑ์ผ่าน 60% ก็คือ 120 คะแนน ก็จะแบ่งเป็น 3 วิชา คือวิชามาตรฐานการจัดการเรียนการสอน คือหรือวิชาการศึกษา 75 ข้อ แล้วก็วิชาเอกอยู่ที่ 100 ข้อ แล้วก็วิชา ตัวกฎหมายเขาเรียกว่ากฎหมายครู 25 ข้อนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 11 เรื่องดังนี้ ซึ่งหัวข้อที่ครูแอมมี่ติวนะคะในสพฐ68 ก็คือ ติวทุกอย่างยกเว้นวิชาเอกเนาะ ส่วนวิชาการศึกษานี่คือหัวข้อตามนี้เลย กฎหมายครูนี่ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ความรอบรู้ก็คือเป็นพวกข่าวเศรษฐกิจเหตุบ้านการเมืองพวกของระดับในและต่างประเทศสำหรับใครนะคะที่กลัวติวไม่ทันไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะในคอร์สสพฐ ปูพื้นฐานคอร์สเต็มของครูแอมมี่เนี่ยจะติวแค่ 30 วันจบนะคะ ก็คือจะมีตารางกำหนดชัดเจนเลยว่าแต่ละวันคุณต้องติวคลิปไหน พอติวเสร็จปุ๊บคุณก็ติ๊กนะแล้วก็จะกำหนดอย่างเงี้ยทุกวันจนครบ 30 วัน ซึ่งคุณครูแอมมี่นะคะติวครบทุกวิชา ยกเว้นคณิตกับวิชาเอกนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่เนื้อหาแล้วก็มีตารางที่คุณทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ คลิปติวมากกว่า 120 ชั่วโมง ข้อสอบมากกว่า 1,200 ข้อนะคะ แล้วก็ยังมีของแถม มากกว่า 4 ชิ้นนะคะ ใครนะสนใจสมัครติวพิมพ์สนใจนะ แต่แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าคอร์สนี้จะปิดแล้วสมัครวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ปิดแล้วปิดเลยนะคะ ปิดแล้วปิดเลย เจอกันอีกทีปีหน้าค่ะ
ใครสนใจติวพิมพ์สนใจ